สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เนาะจ้าตะวันทอแสงนับลกอิสระเนาะจ้าพี่น้อง ลางสรุปคู่เดียวแขนๆว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าให้ไปเลยเป็นแนวทางเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเก้าหกตัวเดียวแขนๆว่าซั่นจ้าจากแนวทางลางเม็ดเดียวของ ตะวันทอแสงนักรบอิสระจ้า ต่อไปแล้วจ้าแอดหนุ่มเชียงใหม่ว่าซั่นจ้าเพจเลขประมูลกองฉลากว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะสิบหก สิบเจ็ดมกราคมหกห้าว่าซั่นจ้าพี่น้องสามแปดตัวเดียวขอให้มีโชคเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของ พี่หนุ่มคนเชียงใหม่เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าฟันตัวเดิมว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่า สิบเจ็ดมกราคมหกห้าสี่เจ็ดสี่แปดว่าซั่นสองตัวเนาะจ้าพี่น้องเนาะชุดสองตัวล่างเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าเบิ่งสองตัวล่างแล้วมาเบิ่งสองตัวเทิงเนาะจ้าพี่น้องสองสองตัวและสามตัวเทิงว่าซั่น สองเก้าศูนย์สองตัวเทิงตัวเดียวแขนแขนเก้าศูนย์ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางสองตัวเทิงก็คือข้างบนว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นจะถามว่าข้างเทิงแปลว่าหยังเนาะยายข้างเทิงก็แปลว่าข้างบนเนาะจ้าพี่น้องข้างบนว่าซั่นเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เทวาโชคลาภว่าซั่นจ้าพี่น้อง คู่โตดสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า สิบเจ็ดมกราคมหกห้า สองตัวเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้อง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด และเจ็ดเก้าว่าซั่นจ้าจากแนวทางเทวาโชคลาภผู้ใดติดตามเทผลงานของแอดเทวาโชคลาภแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งบนตัวเดียวแค้นๆตามล็อกสายเทพารักษ์ว่าซั่นงวดที่แล้ว ให้แปดว่าซั่นจ้าพี่น้อง ออกหกแปดจ้ะงวดนี้สองข้างเทิงตัวเดียวพี่น้องผู้ใดมีตัวดีใส่สองจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะจากแนวทางตามล็อกว่าซั่นจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์วิภาคเข็มเพชรเพิ่นมาสรุปให้เนาะจ้าอาจารย์วิภาคเข็มเพชรก็คือแอดหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นมาสรุปให้เนาะจ้า งวด สิบเจ็ด มกราคม หกห้า สรุปบนว่าซั่นแลนซีว่าซั่นจ้าพี่น้องสามตัวบนสามสี่หนึ่งว่างที่สิบบนว่าซั่นสี่ว่างที่สิบบนเนาะจ้าพี่น้องสามสี่หนึ่ง สามหนึ่งสี่ แล้วก็สามสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งว่าซั่นศูนย์ล่างเนาะจ้าพี่น้อง ศูนย์สองและศูนย์เจ็ดจากแนวทาง อาจารย์วิภาคเข็มเพชรหรือว่าแอดหนึ่งจ้าฟันตัวเดียวเน้นๆให้มาแล้วพี่น้องมักตัวใดจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยจ้าพี่น้องจากแนวทางอาจารย์วิภาคเข็มเพชรหรือว่าแอดหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าปูโกปูโกสัมพีวสันสิบเจ็ดมกราคมหกห้าวสันเนาะจ้าปูโกสัมพีเพิ่นบอกว่า เด่นบนสี่กับเก้า ฟันบนตัวเดียวเก้าวสันจ้าเพิ่นว่า จับคู่บนสองหก สองเก้า สามหก สี่หก สามเก้า สี่เก้า ห้าหกและห้าเก้าข้างล่างห้ากับศูนย์ฟันศูนย์เน้นหลักหน่วยศูนย์หลักหน่วยเน้นศูนย์ว่าสันจ้าพี่น้องข้างล่างเนาะจับคู่เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ สองเจ็ด สองศูนย์ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ ห้าเจ็ดและห้าศูนย์เลขวิ่งแง่แพ้สีงวดนี้จะมัดรวมด้วยเนาะจ้ะ หก แปด เก้ามาตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าจะมาคู่บนล่างก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดจ้า ต่อไปเลยจ้าสมุดบันทึกมาทั้งล่างทั้งสิบทั้งหน่วยและทั้งเด่นให้มาแล้วจ้าสิบล่างห้าสี่เก้าหน่วยล่างหกเจ็ดแปดหนึ่งสรุปเด่นล่างตัวเดียวแขนแขนหนึ่งจ้าพี่น้องจากแนวทางสมุดบันทึกสรุปมาให้เรียบร้อยวิ่งหนึ่งล่าง จับมัดได้เลยจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของมังกรเมลัยวสันจ้าพี่น้องเพิ่นว่ามาเบิ่งแลนตัวเดียวเพิ่นก่อนเนาะจ้าแลนตัวเดียวล่างเก้าว่าซั่นจ้าสายวิ่งบนล่างเก้าทั้งบนและล่างเนาะจ้างวดนี้เนาะจับคู่สองตัวล่างเจ็ดเก้า แปดเก้าและเก้าเก้าจากแนวทางของมังกรเมลัยเนาะจ้าจับมาให้แล้วทั้งบนทั้งล่างแลนทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็ สองตัวล่างมาให้แล้วพี่น้องจวดจาดฟาดบึ้มได้จากแนวทางของมังกรเมลัยจ้า เพจเลขประมูลกองสลากมาแล้วจ้าพี่น้องของหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้ะงวดที่แล้วแปดกับเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้ะสามสิบธันวาเข้าแปดจ้ะออกแปดทางเทิงเนาะจ้ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าสิบเจ็ดมกราคมหกห้าเพจเลขประมูลของหนุ่มขอนแก่นหรือว่านขกเนาะจ้ะพี่น้องหนึ่งกับเจ็ดว่าซั่นจ้ะมาได้ทั้งบนและล่างมาซั่วเด้อว่าซั่นจ้ะพี่น้องจากแนวทางของหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้ะผู้ใดรออยู่กับแคปหน้าจอจวดจ้าได้เลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าล่าซ่าดับล่างทุกหลักว่าซั่นจ้าพี่น้องของแอดนั่นเนาะจ้ะเนาะราชาดับล่างงวดที่แล้วดับสองเอาอยู่จ้ะออกสามหกเนาะจ้ะงวดนี้ดับหกล่างจ้ะพี่น้องจากแนวทางราชาดับล่างทุกหลักของแอดนันเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดติดตามเลขแอดนันแต่ว่าเลขดับนี่เป็นงวดที่สองเนาะจ้ะที่เอามาลงให้เบิ่งงวดแรกให้สองเนาะจ้ะดับสองล่างงวดนี้ให้ดับหกเป็นงวดที่สองที่ยายไพศรีเอาเลขดับแอดนันมาให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกห้าอาจารย์ไพ่แก้วเนาะจ้ะวิ่งบนว่าสันจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะบนเพิ่นให้ห้ากับสองว่าสันจ้าพี่น้องสามตัวห้าสองศูนย์ สองห้าหกว่าสันแล้วก็ห้าหกห้า ห้าสองห้าสองว่าสันจากแนวทางของอาจารย์ไพ่แก้วสุดเทิงเนาะจ้าพี่น้องเนาะเบิ่งสุดเทิงแล้วมาเบิ่งสุดล่างเพิ่นจ้าพี่น้องสิบเจ็ดมกราคมหกห้าวิ่งล่างสี่กับเจ็ดว่าสันจ้าเพิ่นว่าสองโตจับมาให้สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดสองและสี่สองจากแนวทางชุดล่างของอาจารย์ไพ่แก้วผู้ใดติดตามผลงานเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะจ้าเพิ่นว่าทำเมื่อทำมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อว่าซั่นจ้าพี่น้องมักกะจวดบ่มักกะพานเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าแนวทางข้างเทิงว่าซั่นนี่เป็นแนวทางของอาจารย์บุญยืนเนาะจ้าพี่น้องสามตัวเก้าสี่หนึ่ง สองตัวสี่หนึ่ง ห้าสี่หนึ่งและเก้าสี่จากแนวทางของเพิ่นผู้ใดติดตามแนวทางกระดาษสีเขียวๆแผ่นนี้แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอาจารย์ชวโรจน์ว่าซั่นจ้าอาจารย์ชวโรจน์มาแล้วเนาะติดสิบบนสิบหน่วยบนเด้อว่าซั่นแบบใหม่ว่าซั่นอาจารย์ชวโรจน์ว่าเนาะจ้าพี่น้องก็ขอขอบคุณแนวทางอาจารย์ชวโรจน์หลายๆเนาะจ้าเจ็ดหกสามมาตัวใดตัวหนึ่งติดหลักสิบและหลักหน่วยข้างเทิงจากแนวทางอาจารย์ชวโรจน์จ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้าเนาะว่าจาใดหรือว่าคำเว้ายายไพศรีใดเว้าบ่ม่วนหรือว่าว่าเว้าบ่ถูกอกถูกใจยายไพศรีก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้าหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขอขออภัยหลายๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า